ดูตุ้งติ้งเหมือนผู้หญิงครับน้ำเงินครับ
อ่ะแปดหมื่นครับ
วันเฉลิมครับ
เอกใหญ่พิธีการครับ
ต่อจากคนนี้เป็นเสกสรรสิทธิ์หมวดพรกับเพชรบ้านน้อยสิทธิ์กำนันนิรันดร์เตรียมพร้อมนะครับ
ครับ และหลังจากนั้นค่ะ
หลังจากนั้นก็จะไปต่อที่ทางด้านการชัยเสี่ยพรเจริญทรัพย์กับโชคชัยเล็กทองบุญมีเดี๋ยวพักยกจะแจ้งครับ
ลุก ครับ
ตอนนี้ดูมวยก่อนนะครับ
อ่ะมาดูมาชมกับพี่น้องนี่แปดหมื่นนะทุนการศึกษาไปกับที่บอกว่าไม่ธรรมดาเลยละค่ะผู้นำของเราวันนี้
คู่ต่อไปขึ้นมานั่งรอแล้วครับบางทีมีนับมีนับนะครับ หน้าที่ของเสกสรรสิทธิ์หมดพรกับเพชรบ้านน้อยสิทธิ์กำนันนิรันดร์ขึ้นมานั่งรอเลยครับ
มียอดมีทุนแจ้งมาเลยนะ อ่ะดูชมครับห้ายกอยู่แล้วนะ
โอ้ดูการขวางของบักคำผานครับแม่
อ่า นะดูนะจะจบไวหรือจะจบช้าห้ายก
แปดเกือบแสนครับแปดหมื่นครับพี่น้อง
เอาแปดหมื่นแปดหมื่นคู่พิธีการคู่เอกใหญ่
โอ้ดูครับ ดูว่าใครจะได้ครับแข้งซ้ายของบักคำผานครับ
เอ อ บอกคำผานี่อยู่น้ำเงินนะวันเฉลิมอยู่แดง
เอาละครับ ทีมาครับ วันเฉลิมวันนี้ อ่ะเดี๋ยวคุณหนุ่ยมาดูหน่อยคุณหนุ่ย
ยก ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่งครับ วันเฉลิมแดงบักคำผานน้ำเงิน ดรณฤทธิ์เชื้ออ่ำก็ทำหน้าที่บนเวทีคู่นี้แปดหมื่นนะเอกใหญ่แล้วก็พิธีการด้วย
เอาละครับมาลุ้นกันครับแปดหมื่นวันนี้จะไปทางไหนครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็ติดต่อกับหัวตะพานนะครับแล้วก็ช่างแดงลูกบรรลัดนะครับ ตั้งแต่สามสิบสองคู่นี่กับบ้านเครื่องทางอยู่เพิ่นว่าเสียเขามาตีเพิ่ม มันยากนะผู้ใจเงินเนี่ยเตี้ย
เออเอาพ่อแล้วเอาซัมมี่กับพ่อแล้ว
เออถามโปรโมเตอร์เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้า
เอ้านี่แข้งซ้าย
ยกที่หนึ่งห้ายกนะครับ
บักคำผาน ชื่อน่ากลัวผ่านไปเรื่อย วันนี้จะผ่านไปสักแปดหมื่นได้ไหม
เออเอาดูละใครจะผ่านใคร แดงนี่วันเฉลิมครับ น้ำเงินบักคำผานโอ้ชื่อนี่บอก
นี่ครับท่าน
บอกเลยว่ามาจาก
โอ้แข้งขวาจับเท
โอ้โห
เตะได้แต่ว่าโดนเทครับ
เออ อ้าว
เอาละครับ บักคำผาน
จับตาดูให้ดีค่ะพี่น้อง เออ
เตะขา เตะขาคืนไม่โดน
กองกองเชียร์กองเชียร์แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายนะ
อ้าวลงล่าง บักคำผาน เตะแม่ลูกนี้วันเฉลิมอะไรมันยังไม่โดน
วันเฉลิมนครดูในแดง
ตามนี้นะครับ
ครับอ่ะได้เรียงไว้ถึงยี่สิบเอ็ดคู่นะคะ
ตามนี้นะครับ
บนเวทีนี้คือลำดับที่สิบสามนะคะ
มาดูคู่นี้ครับ แปดหมื่นครับคู่นี้
เอาละครับมาดูครับท่านผู้ชมตอนนี้
คู่ต่อไปก็แจ้งยอดด้วยนะครับ
ทีมงานเสกสรรนะครับ สิทธิ์หมวดพรกับ สิงห์บ้านน้อยนะครับ
ถ้ามียอดก็แจ้งมาครับ
ยกที่สองครับ
เต็มที่เลยครับ ขอบคุณท่านผอ.โฉมงามสิทธิธรรมครับ ขอบคุณท่าน หัวหน้าฝ่ายปกครองอำเภอหัวตะพานนะครับ ได้มานั่งให้กำลังใจหนุ่ยเมืองอำนาจเจ้าหน้าที่พละศึกษาอำเภอหัวตะพานครับมาดูช่วยกันครับ
พร้อมกับเจ้าของนายตำบลครับ
คนหัวตะพานไม่ทิ้งกันครับนี่
อ้าวมาดูยก
ดูสาวสวยครับมาดูเมื่อไหร่
ดูยก
ลูกชายร้องไห้ทันทีครับ
เอาละครับเดินเข้ามาเตะขาเตะขาเอามาดูในไหนใครตีได้ดีกว่า โอ้ซ้ายยังไม่โดนครับ
เอาบอกคู่สำคัญคู่พิธีการครับ
บักคำผานเดินจี้เข้าไป ซ้ายอัดล่างกับลำตัว
บักคำผานได้เปรียบเนื้อนิ่มครับ
อ่าเดิน
ทางด้านวันเฉลิมได้เปรียบลวดลายครับ
เออ
เจ้าคาถาอาคมว่างั้น
ยกสองนะครับยกนี้
ห้ายกห้ายก
ดู อ้าวบี้เข้าไปขยับเข้าไปต่อยลำตัว หน้าท้อง เออ
แปดหมื่นแปดหมื่น
เริ่มมีความเริ่มมีหงายครับ
เอาละครับ บักคำผานนี่มวยเข่านะครับ
โอ้โหหนักหนักแรงแรง
โอ้แกขวางขวางศอกครับเออ
ทำเขาได้ต้องอดเหมือนกันครับ
บักคำผานขวางได้ดีครับขวางแล้วตีได้ไหมกดลงมา
โอ้โห คู่แปดหมื่นคู่พิธีการพี่น้อง
โอ้ เอาละครับขวางได้กดได้ต้องตีได้ด้วยนะครับ บักคำผาน
สู้จริงไร้เหลือครับ พี่เลี้ยงลงลงเท้าจดพื้น เท้าจดพื้น
เอาละครับ
ยกที่สองครับ
ให้คำมอด
วันเฉลิมบี้เข้าไปวางแข้งยังไม่โดนครับติดบังอยู่
โอ้ยความหนักความแรงของคู่นี้
ต่อยลำตัวครับโอ้ หมัดกับศอก
เอาดูให้ดีดูให้ดี
หมัดกับหมัดกับศอก
ดูให้ดี
เอา
โอ้ยช็อตเด็ดมาช็อตเด็ดมาไหม
ศอก บักคำผานศอกครับซ้าย
ดูแล
โอ้โห
เข่า
รองสารได้ด้วยนะ
โอ้โห
ท่านกำนันสนองดูแลรองสารได้ด้วยนะ
เอาไว้ มาศอกครับบักคำผาน
ยาดมเยี่ยวอุดเยี่ยวฟานเตรียมไว้
โอ้ซ้าย โอ้วันเฉลิม
ยาดมเจ็ดป่าช้าเตรียมไว้เลย
วันเฉลิมนี่จะประมาทไม่ได้ครับมีมีเข่ามีศอกนะครับบักคำผาน อาวุธหนักรุนแรงครับ
ขอบคุณผอ.อุทิศที่มาช่วยหน่วยเมืองอำนาจครับ
อ่า
ศูนย์เดือนสี่เจอกันอีกครั้งครับ
ถือว่า
ค่ายมวยสิทธิ์ครูเพียรครับเดือนสี่สถานต้านยาเสพ
เออ
ยกสองครับ
ติดครับ
อ่าขอบคุณคุณหนุ่ยนะครับวันนี้ ปกติก็เจอกันทุกคืนอยู่แล้วกับคุณหนุ่ย วันนี้มาเจอที่จิกตู้ครับ
นี่คือจิกดูหัวตะพานอำนาจเจริญครับคู่พิธีการคู่เอกใหญ่แปดหมื่นยกที่สอง
หมดอัน
พักอ่าเป็นยี่สิบสองนะ
ลำดับที่สิบห้านะครับ
อ่า
เป็น
อ่าเรียงไว้ที่
การชัยมาเท่าไหร่นะ สามพันเอาคุณหนุ่ยมารับด้วย การชัยมาวางไว้แล้วที่ สามพัน นะครับ
การชัย วางใหม่สามพันครับผู้ต่อกร รวบรวมมาครับ
เอาละครับมาดูยกครึ่งทางครับพี่น้อง
อ่ะมาดูมาชม
อ่า
คู่สำคัญเอกใหญ่พิธีการของเรายกที่สาม แปดหมื่นทุนการศึกษาไปกลับกับพี่น้อง
เอาละครับ มาดู
เดี๋ยว
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สุริยา คุมฐานทัพของท่านให้ดี อย่าบนเวทีนะ
เอาละครับมาดู การออกอาวุธของคู่นี้ครับ ใครจะโดนเยอะกว่า
อ่า อ่าก็ หลบมุมให้กันนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นท่านประธานด้วยแล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยนะ
ยกสามแล้วนะครับออกอาวุธได้เลยครับไม่ต้องดูกันนานครับนี่ดรนฤทธิ์เตือนอย่างเป็นทางการนะครับ
ยกที่สามแล้วเต็มที่เลยทำได้ทำไม่ซ้ำไม่เติม กองเชียร์เนี่ยเยอะทั้งสองมุมครับ
อ้าวโยกเข้ามาครับตอนนี้
ถือว่าเป็นทีมงานใหญ่ทั้งคู่แล้วค่ะ
บักคำผาน อ้าวเดินเดิน
ยกสามครับ วันเฉลิมนี่แดงบักคำผานน้ำเงินครับ
อ้าวเตะซ้ายได้ทีนึง
อ่าแดงนี่ทีมงานนครดูนะน้ำเงินทีมงานลูกบ้านรัก
บักคำผานยังเฉยอยู
ยกสาม
่
เอาเลยครับแปดหมื่นแปดหมื่น วันเฉลิมบักคำผาน
เอาครับ โยกเข้าไปบักคำผานหาจังหวะ
ยกสาม
อ้าวจับได้มาตีได้ไม่ศอก
โอ้โห
โอ้
เอาเอา
อาวุธลับของบักคำผาน
ดูให้ดีดูให้ดี
อ้าว
เรียกว่าต่างฝ่ายต่างไม่กลัวกันค่ะ
เดินเข้าไป ดรนฤทธิ์บอกเร็วสิเร็วสิ อันนี้ซ้าย
ทีมงาน ทีมงานใหญ่ทั้งคู่ครับ
อ้าว
เอา
อ้าวเตะเฉียวไปยังไม่โดนทั้งคู่
วันเฉลิมนครดูในแดงบักคำผานลูกบ้านรัดน้ำเงิน
อ้าว ไอ้ เอาละครับใครจะออกอาวุธได้โดนเป้าแล้วก็
ห้ายก ห้ายกครับตอนนี้ยกสาม
อ่า
อ่าเอาเลยครับ
อ่าต่อยลำตัว
ใครใครจะเหลือเยอะกว่ากันเนี่ย
อ้าว จับจับมา
รุ่นนี้ โอ้โหหนักแน่นอนอาวุธพี่น้องจับตาดูให้ดี
ศอก เดินเข้าไปแล้วบักคำผานจะจับแล้วศอกศอกแล้วแหม
โอ้บีบหัวใจกองเชียร์อย่างยิ่ง
เข้าไป อับเดินเข้าไปเตะขวา
โอ้ วันเฉลิมบักคำผาน
ครับคู่เอกวันนี้แหละครับ
เอกใหญ่วิธีการแปดหมื่น
วันเฉลิมอ้าวมา
อ้าว
ทีมงานผู้ใหญ่สายลมนะครับมาแจ้งด้วยชกไม่ชกนะครับ
โชคชัยเล็ก
มา ยกที่สี่ครับหมดคู่พิธีการคู่เอกใหญ่
เออเอาละครับเดิน
ยกนี้ยกที่มีความหมายครับ
เสียบเข่า
ดูดู
กีฬาลูก
จับ
ดูให้
ผู้ชายครับ
มา
ดีดูให้ดีพี่น้อง
จับมาตีเออดันเท
โอ้โห
โอ้
โอ้ความหนักความแรงมาแล้ว
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงฝั่งน้ำเงินนะครับ
เอาเท้าติดพื้นเท้าติดพื้น
ลงข้างล่างลงข้างล่าง อย่าเบ้ายากเลย
จับมายัดซ้ายขวา
เอาเอา
เอาบักคำผานลุยแหลกแล้วตอนนี้
บุกแล้วครับบุกแล้วครับ
บักคำผาน
ต้องลุยแล้วครับโอ้โห
โอ้จับมาตี ดึงออกมาเท
ไม่
โอ้อ้าว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เยี่ยมน้ำใจเยี่ยม
วันเฉลิมลุกช้าหน่อย
อ่า
อ้าวโดนศอกโดนแข้ง
ยกสี่
เอาแล้วครับบักคำผานลุยแหลกแล้วตอนนี้
ลุยแล้วครับลุยแล้วครับ
เข่าใน ศอก
ลุยแล้วครับ
ศอกขวายันซ้ายซ้ายขวา
ยกสี่ ยกสี่แปดหมื่น
ศอก เอ้าบักคำผานมาชุดใหญ่ โอ้ลุกช้าก้นหักแล้ว
เอาเอา อย่าใส่เพลินนะจะบอกให้อย่าใส่เพลินนะ
เออ ดูครับจับมาตี
อ่า
โอ้
ไม่ซ้ำไม่เติมมีน้ำใจให้กันครับ
โอ
เอ้อ
เอาละครับ เอา
เอา โอ้แปดห้มื่น
โอ วันเฉลิม วันเฉลิมอยู่ด้วยใจ้
โอ ถือว่าหัวใจสุดยอดเลยห
เออั
วใจสุดยอดเลยครับเชิญชมเชิญชมเออ
โอ้ เอา เอาละครับวันเฉลิม เดินตามใบสั่งทีมงานบอกว่าเดิน เออ
ขอบคุณครับ
ทั้งคุณแม่คุณพ่อนะครับ ผู้ต่อก่อนเพิ่นบ่ชก ท่านอยากชกจังชกกับผม
ยกที่สี่ครับ วันเฉลิมนครดูในนี่แดง บักคำผานลูกบ้านรัดน้ำเงินครับคู่เอกใหญ่พิธีการแปดหมื่น
เอา เอาละครับนี่ จอบลอยแล้วตอนนี้บักคำผาน นานๆเตะมาทีนึง
คู่นี้ไม่ว่าใครแพ้ใครชนะครับให้ขอกราบเรียนเชิญผู้มอบรางวัลพิเศษนะครับ ก็คือผอ.โฉมงามนะครับผมใส่ถุงกับนักชกผู้ชนะเพื่อเก็บภาพแล้วก็ลงมานับที่โต๊ะ การเงินแห่งนี้นะครับ
แดงนี่คือวันเฉลิมนครดูในกับน้ำเงินบักคำผานลูกบ้านรัฐ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครั
ผู้ต่อกรของการใช้นี่บอกว่า ชกไม่มีทุนการศึกษา ให้มารับคืน สามพัน นะครับอยู่ที่นี่ หรือไม่เช่นนั้นก็จะแบ่งกันสามคนโฆษกนะครับถ้าไม่มารับคืน
เงินสามพันอันเก่านี่ลบไปลบมาอยู่สองหลอบ
ให้สนาพันนะเปลี่ยนตัวใหม่เพิ่นก็ว่าบ่สู่ทุนมาสั่น
ยกสุดท้ายครับ
หักไปบ่เฮาอุลพันธ์
อ่ะมาดูยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับเสียงแคนเสียงกลองมาแล้วจากทีมงาน
หมอลำทำมวย
อ่าเพื่อให้รู้ว่านี่คือยกสุดท้ายนะครับ วันเฉลิมวันนี้ก็ต่อยกล้าๆกลัวๆนะครับ ไม่กล้าตัดสินใจครับเอาเข้าไปไม่
ก็ถือว่าทำหน้าที่ดีที่สุดครับเชื่นชมหัวจิตหัวใจละ ของผู้นำคู่พิธีการของเรา
อ่า บัก บักคำผานก็เตะไปแล้วก็วนออกไปเรื่อยครับนี่ครับ อ้าว
ก็มีโอกาสฟิตมาดีๆครับ ทำน้ำหนักต่อยกันนี่ก็คงจะไปก่อนแน่ครับทางด้านวันเฉลิม
ครับ กลับมาใหม่ว่างั้นเถอะหายไปนานครับ ทั้งคู่แล้วครับ มาเคาะสนิมครับวันนี้ โอ้ยนี่ครับ แวบนี่นาทีสุดท้ายอย่าลืมนะครับ
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนี่ย
เออสำเพ็งนี่ไม่ใช่ไม่ธรรมดาแล้วครับ
เออ
ไม่แบบวอดวายแล้วครับ
เออดอนดูมา
นี่
อ่า
จิกดูไม่ล่ะค่ะถ้าเป็นอย่าง
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีฟ้าฝนนะครับ
เออ
ก็อยู่ในช่วง
ท้ายเกมครับ สบายใจครับไทยทำครับช่วงนี้ ไทยทำไทยใช้ครับเราต้องช่วยกันครับ
อ้าว วันเฉลิมก็หาจังหวะจะเข้าไปต่อยนะครับ อ้าว
ถ้าเอาไก่มาชนกันเนี่ยสู้ฝ่ายแดงไม่ได้ครับ
เนื่องจากฝ่ายน้ำเงินเนี่ยบักคำผานมันเอาแต่ไก่ออกแล้วมาตี
เอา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 นั่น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 
อ้าว อ้าว อย่านะอย่านะอย่านะนี่เออเออ
อย่านะ อย่านะ เออมีอีกก๊อกมีอีกก๊อกนะเออแปดหมื่น
มี
ก๊อก
เออ
ต้องปิดบัญชีได้หรือไม่ครับ
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
อย่าเล่นนะหมัดไม่มีรูนะ
เอ อ มาประมาทไม่ได้นะโอ้โห
เออ โอ้ นี่
สุดท้ายครับ
สุดท้ายกีฬาลูกผู้ชายครับ
แหมวันเฉลิมยกสี่ก็ไม่ต่อยนะวันเฉลิมเนี่ย อ้าว
ครับใครใครขอกราบเรียนเชิญครับผอ.โฉมงามสิทธิธรรมครับได้มาถือเงินก้อนนี้ครับ
ไปที่บักคำผานลูกบ้านรัฐครับ ให้กำลังใจวันเฉลิมด้วยนะครับ
ให้กำลังใจ